สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผมนานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Ta'Frong Fishing นะครับก็จะมา test เหยื่อตัวนี้ นี่ เป็นของค่ายสวบกั๊บนะครับผมมันชื่อไอ้เห้นะครับ ดูเป็นงานไม้นะครับผมแกะสลักเอานะครับงานไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ จะมารีวิวหรือ test action ให้นานากันได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับไป เพื่อไม่เสียเวลาก็รับชม action กันได้เลยครับผม ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้เห็นไหมครับนะนะ action มาเลื้อยสะบัดเลยครับโอ้สวยงามมาก อันนี้ผมจะลองเอาเป็นแบบว่าสายหน้าเลี่ยน้ำก่อนนะครับ สายหน้าเลี่ยน้ำ อืมดูครับเลื้อยสะบัดนะครับ อ่า สวยงามมาก นะครับเมื่อกี้ก็กอพอดีพอดีไม่ช้าไปไม่เร็วไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองกอช้าๆดูว่าแอคจะออกหรือเปล่า ครับช้าๆนะครับอืม มาสวยๆเลยครับนี่ช้าๆ เลื้อยเหมือนกันครับเลื้อยสะบัดเลยนะครับ action นี้ สายก็สายนะครับเลื้อยก็เลื้อยสะบัดก็สะบัดนะครับผมก็ไม่รู้เลือก act ไหนดีนะครับ ต่อไปเป็นสายเลี้ยน้ำ <laughs> สายน้ำเลี้ยหน้านะครับแบบว่าเอ้ยสายหน้าเลี้ยน้ำเออ อุ้ย สายหน้าเลี้ยน้ำแบบกอเร็วๆนะครับผมชมกันครับ โอ้รีดน้ำเป็นฝอยเลยครับ สาดกระจายครับดูสวยงามครับสวยงาม ครับผมต่อไปก็ ชมเป็นแบบว่า อะไรอะ สายหน้าไม่เลี่ยน้ำแล้วกันนะครับผมก็จะไล่ระดับการกอไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับผมไปครับรับชมกันเลยดีครับนะนะ สายหน้าไม่เลี่ยน้ำครับอันนี้ สายหน้าไม่เลี่ยน้ำครับก็เลื้อยสะบัดเหมือนเดิมนะครับเอ้ยสายหน้าไม่เลี่ยน้ำออกแอคจะออกสายหน่อยๆนะครับนะ ดูนะครับอืม รีดน้ำเป็นฝอยนะครับ อือ สายหน้าไม่เลี่ยน้ำนะครับ จะสายนะครับผม ปึ๊บ สายสวยด้วย อืมตามที่เห็นกันเลยครับ ต่อไปก็ผมจะกอช้ากอเร็วให้ดูนะครับ อืมสายน้ำไม่เลียน้ำอันนี้แบบ กอช้าๆนะครับ กอไม่ <laughs> ไม่ใช่กอช้าก็สายนะครับสายเหมือนเดิมสายสะบัดเลย นะครับผม เห็นไหมครับนะนะ สายสะบัดเลย ต่อไปนี้ผมก็จะกอเร็วให้ดูนะครับ ไป อันนี้สายหน้าไม่เลียน้ำแบบกอเร็วๆนะครับ ไม่มีมุดนะครับแอคออกทุกเม็ดนะครับผมจริงๆนะครับนี่ โอ้สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากครับ เออ ไป รีวิว action ก็ ขอจบการรีวิว action เพียงแค่นี้นะครับผมก็ดูหน้าเหยื่อไว้เป็นยังไงนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เป็นแค่เคลือบยูเรทีนสีนะครับผมก็ ถ้าตัวขายจริงก็จะเป็นสีครับเป็นจระเข้สวยมากเลย ใครยังไม่เข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะครับที่ Facebook น้าเขียวสวบกั๊บ!!! นะครับผม น้ำแตกกระจายหมายแตกกระเจิงนะครับแล้วก็ อะไรวะฮิริฮิริอะไรจำไม่ได้ ฮิริโกะชินจินะครับสองเฟซนี้โปรดเข้าไปติดตามหรือเลือกชมเหยื่อกันได้เลยนะครับ